จะ
พี่ตอนที่เกิดมาที่แรกผมที่เกิดพี่เก็บแก้วก่อน เก็บแก้วยัง
อืม
เอาแก้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก้าไอ้นี่ก่อนน้ำก่อน ไปนี่นี่นี่ไอ้ไก่วลาดำนี่
เฮ้ยเฮีย
ไปไหน ดูป้า พี่กระทืบอยู่สาม
อ้าวตาย พาราดอนพาราดอน
แกนหอย โดนใครยิงวะ เยี่ยเมริโก
พระเจ้า
กดรับหลบด้วยนะ
เอาแดงเรา
เอ้ย
กดไปกดไป
เอ้ยมันถอยนะ
เรา
ไม่มีแดง
พี่อย่าไปตีกันดีนะตีกันมัวแบบเสียเวลากู นี่นี่นี่
กดหมอฮิ้วเลยเด
เอาไม่ได้โกกันแล้ว
ใส่เข้าในบ้านก็ได้นะพี่
ไม่ได้โกแล้วเอ็ก
มันนี่
ผิดแล้วผิดแล้ว
ที่ไหนยังไม่ยิงเลย
มันมันกดแก้มันกดแก้
เราแก้ว เกิดเราพี่
ข้ามอะไรปะเก๋าปะเก๋าอ้าวแตก
หน้าหน้าไปไหน
มันกดแก้มันกดแก้อ้าวล่วง
นี่มันอยู่นี่ ไปก่อนก็ได้แล้วพระเจ้าพระเจ้าวิ่งแล้วพระเจ้า
มาแล้วมา
ไก่พวกนี้พวกนี้
ขาดแม่งหน้าวงเลย
ผมแก้พิษให้พี่ตีไปเลย ผมยอมเพื่อพี่จะแก้
<laughs> เอาเลยคุณยิงยิ้มก่อนเลยเรา คุณยิงยิ้มคุณยิงยิ้ม
โอ้ ดันกันหน้าบ้านวะ เดี๋ยวผมคุมคุม
ปะเก๋า เก๋าข้ามมันปะเก๋า
คุมเชิงหลัง
ตายเหรอพี่ ไปก่อนเลยกลางวงแดงเลย
โอ้โหตายไป <laughs>
ลำไปนู่นเลยเก็บแก้วเลยนะเวลาเกิดไปแล้วอ่ะผมยังบอกไม่ได้เลย ลงฐานก็ได้พี่ลงฐานเลย ไปไหน ไปไหน
ไอเราเล่นในบ้านก็ได้นะ
หน้าวงหน้าวง
นะอืม เออ
เฮ้ย
ผมมามาเข้ามา
น้อย
ปล่อยกูว่า
เออเอ้ยไม่ได้โกะ
ปล่อยกูว่าอะไร เดี๋ยวพี่แป๊บนึงผมขอหาที่ก่อน อยู่ไหนกันนะ
ฐานฐานไอ้ บอมมันเลย
ผมตายถอยมาก่อนก็ได้พี่มันแดง ถอยมาพี่เดี๋ยวมันเดินมาแล้วไอ้สัสมาตีบ้านแม่งเลยไม่มาก็ตีบ้านแม่ง
เล่นหน้าบ้านก็ได้เราสู้มันไหว
เออตามไปพี่ตีหิน แล้วเก่งนะเก่งหมาเหี้ยยิงไม่
เอาเอาโอ้ยตายก่อนแม่งเลย
แล้วยิงครับ หน้าวงเลยไม่มาก็ช่างแม่ง ปั้นวงไปสองบ้านเลย
มึงแรงจังวะโอ้คุณหญิงพิมพ์ยิงสองตัวนี่หว่า
หน้าวง
X I M ครั้งเลย M เนาะ
ดันลึกกัน
มันอยู่นั่นไหนพี่ พี่อยู่ไหนอะ
อืม
นี่มันก็อยู่หน้าวงเนี่ยไป
ใช่
รอเตียงส้มมา
ใช่
ได้สักปั้นหนึ่งอ่ะ
มา
มันไม่มาว่ะมันไม่มาว่ะ
ไม่เลย มาตามมาเลย ไม่มีบ้านเลย เกิดแล้วหน้าวงเลย
ไอ้เหี้ยนี่ดีหนีเฉย ปะเก๋าใส่แม่งเลยปะเก๋า
พี่รอเนี่ย กูตายเหี้ยก็โดน
พี่เทพยิงเยอะเว้ย
ยาแน่นอ่ะ
โอ้ไม่ได้
แก้ได้อยู่นะแก้ได้
อืม
เอ้ยปลาเก๋ายังเอาอ่ะ
เก็บเก็บตัวหลังก็ได้พี่พี่ผมล็อกไว้พี่พี่บอกแล้วพี่
ไอ้เหี้ยมันยิงแรงมันยิงสองสามตัวดิ เข้าไม่ถึง
มาก็ได้ พี่ตัวอื่นก็ได้นะพวกพี่ พี่จะไล่ตัวอื่นเลยแต่ผมไล่
ที่หนึ่งอันทำกับที่สองที่หนึ่งนะครับ
บอมไก่มันละบอมไก่มัน
แดงไปเลย
อื้อหือแรง
จะไปไหนสัตว์ ไหน ไม่อยู่ก็ได้แล้วพี่ทำก็เก็บไปอยู่ ไม่ค่อยว่า
ได้บ้านมันมั่งยังอ่ะ
หน้าวง เตะไก่ก็แรงอะดีเตะ
แม่งสดหน้าวงแม่งเลย
เรา
ปั้นตัวไหนปั้นบ้านเราเหรอ
มาแล้วบ้านแตกแล้ว
ดาวดาว มีไก่มีไก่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  ไก่ เอ๊ะปืนยิงบ้างวะ ไม่แดงอะดิ พี่แจ๊ค
ตัดมัน
เล่นเล่นได้นะเล่นได้นะ
ได้เลยแปดพันหกเรานำเนี่ย เฮ้ย ไปเลยไปเลย
รักพระเจ้า
เอ้ยมันนำมันนะ
ตีบ้านตีบ้านหน่อยพี่ เจ้าตีบ้านหน่อย หาพี่ไม่เจอเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยตาย
ผมมาแล้วนะเนี่ย
สูสีอยู่สูสีอยู่ตรงข้างโอเค
เอ้ย สายวิ่งเข้าบ้านปะ
แจกพี่ก่อนนะค่อยค่อยคุยแล้ว ล็อกเอาไว้พี่ก็เก็บตัวอื่นก็ได้พี่
มา
เพราะตัวอื่นก็ยิงพี่ไม่แตก มีร้องอ่ะ มีร้อง
เดี๋ยวผมตี
มาเลย
ตายพี่
ผมตีปั้นนะ
ไหนก็ได้แล้วพี่
เอา เจอแล้ว
เอ้ยยิงสองสามตัวเฉยเมื่อกี้ตาย ดูสีนี่ว่า
รอปั้นเลยรอปั้น
ปั้นนะ
เหี้ยใครมาล่อยิงผมปะ
ไอ้เหี้ยโดนแดดไอ้เหี้ยโดนแดด
ไปโอ้สูสีจัด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสูสีจริง
สูสีจัด
บ้านเราก่อนไหมเอ็มถอยมาก่อน
ไอ้
ตายแต้มก็ไม่อยากกินแม่งช่างแม่ง
มันก็รอปั้น ฝั่งมันก็รอปั้นนะ
ก็รอ
มาหน่อยดิ แก้พิษเด้อแก้พิษเด้อ
ไม่ถึงว่ะแม่งตัวยิงไอเพียบ
โอ้สโนแม่งยิงไกลชิบหาย โอ้ว่านั่งทับเฉย <laughs> ยิงกูสองสาม ยิงสองสามตัวแล้วแม่งนั่งทับโอ้โหไม่ได้หนึ่งหนึ่งเลย พ่อคุณ
ดอนต่อย
ไอ้ดอน
ไอ้ไก่
ไอ้ดอน
ไอ้ดอนโดนรถไอ้ดอนโดนติดเกาะติดเกาะ
ยิงไปตั้งยิงอยู่สองสามคน
พี่เกิดยังเดี๋ยวเกิดพร้อมผมเนี่ยอยู่ไหนอะ
เกิดแล้วมา
ไปเลย เรียกก่อน รอรอรอ เดี๋ยวเลยแถวกาวโอ้ยตายเฮ้ย เฮ้ยแต้มชนะว่ะ เอาดิ
สูสีสูสี อีกสี่นาที
เราโกให้มันมันล้ำมันล้ำ เดี๋ยวเรียกมันตีเดี๋ยวเรียก เรียกนี่กลัวไก่
ตายร่วงแล้ว
เก้า หนึ่งทีหนึ่งทีพี่
โอ้โหแม่งเยอะว่ะมาตีปั้นนี่ว่ะ เอานี่เราดิ
บอกอลิสที่ปั้นให้หน่อย
โอ้ ล่อกูหมื่นห้า
<laughs> เรานำนี่ว่ะเฮ้ยอีกสามนาทีเว้ย
ฝั่งแม่งตีปั้นกันเก่งชิบหาย
เกิดหน้าวงเกิดหน้าวงเกิดหน้าวง
ไอ้ปั้นปั้นรอปั้น
ที่มาแทงมันที่บ้านอยู่เนี่ย
หน้าวง
รอแพ้จาก
เฮ้ยพระเจ้าก็เอาเรื่องนะเว้ยแม่ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ
โดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย อืม
เราจะมา
เกิดแล้วมา
แม่ทัพอย่าตายแม่ทัพอย่าตาย
เข้าไปแก้ครับ
เฮ้ยเอ้ยฟันไม่ตายนี่บอกว่าฟันไม่ตาย เอามันดิ
เอาตัวอื่นก่อนก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเท่ากันแล้วแต้มเท่ากันแล้ว
เอ้ยแต้มเท่าแล้วเอ้ยมันเนาแล้วเนี่ย มันดันมาแล้ว
ตีบ้านเราตีบ้าน ไอ้เหี้ยตาย
แพ้ไม่ได้
เฮ้ยมันนำมันนำมันนำร้อยหนึ่ง
เย้ย
เฮ้ยมันนำสองร้อย
ออกแล้ว ชิบหาย
ไอ้เหี้ยโดนล็อก เฮ้ยมันนำนิดหน่อยว่ะ ขนาดมันคนเยอะกว่าเนี่ยเอาไงวะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยเอาปั้น
หมื่นหนึ่ง ขึ้นมา
เราต้องตีต้องตีปั้นเหรอ
ไม่ทัน
นิดเดียว
อืม